สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่อง ความฝืนและการ relax นะคะ ซึ่งความฝืนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลายๆคนทำแล้วก็ฝืนในหลายๆเรื่องนะคะ เช่นอาจจะฝืนในเขาเรียกว่าอะไรอะการเรียนอะเริ่มตั้งแต่เด็กเลย เอาอย่างนี้ดีกว่า เริ่มตั้งแต่การฝืนทำในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบ แต่ว่าพ่อแม่อยากให้เราทำนะคะ แล้วก็ฝืนอะไรอีกอะฝืนทำในสิ่งที่ทำให้เราเข้ากับเพื่อนได้ ซึ่งตอนเด็กอะเราแบบแม่งไม่ค่อยรู้หรอกว่าเราเป็นใคร เราไม่ได้รู้จักตัวเองขนาดนั้น แล้วก็ตามๆเขาไปใช่ไหมคะ มันก็เป็นการฝืนอย่างนึง ฝืนเรียนในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบ ฝืนเล่นในสิ่งที่เราไม่ได้อยากเล่น ฝืนทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ จนระบบประสาทของเราเนี่ยมันก็ไม่รู้จักคำว่า natural state หรือว่าจุดของความเป็นธรรมชาติเนาะ เราก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บ ก็ฝืนต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าความชินจากตอนเด็ก คือโดนฝึกมาเยอะแล้วค่ะ ก็เลยฝืนต่อ ไม่ได้รู้สึกถึงแบบความยากแล้ว เพราะว่าฝืนเยอะจนติดเป็นนิสัยนะคะ ก็เหมือนกับเรื่องอื่นๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็น survival หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย แต่เรามาเจาะกันเรื่องความฝืนในวันนี้ ฝืนบางครั้งก็ไม่ได้อยากกินเหล้า เพื่อนบอกมึงต้องกิน มึงเกิดมา มึงเดี๋ยวใช้ชีวิตไม่คุ้ม ต้องกิน ก็ฝืนไปกินเนาะ หรือว่าจะเป็นอะไรอีกอะ เพื่อนบอกว่าเกิดมาต้องทำอะไรบ้าง ก็ทำ สังคมบอกว่าเกิดมามึงต้องรู้อะไรบ้าง มึงต้องลองอะไรบ้าง ก็ทำนะคะ โดยที่ไม่ได้มาจากจิตหัวใจอะ ไม่ได้มาจากใจว่าเราอยากทำอันนี้จังเลย ซึ่งสิ่งที่เราอยากทำอะ ก็กลายเป็นไม่ได้ทำไปซะอย่างนั้น เพราะว่าฝืนทำอะไรที่สังคมบอกว่ามันต้องลอง มันต้องรู้ แต่ถ้าใครที่อยากแบบอยากลองเองแล้วก็ลองเนี่ยก็ดีแล้วนะคะ ที่ได้ทำได้รู้ ซึ่ง ทีเนี้ยมันไปไกลกว่านั้นตรงที่ว่า ฝืนแล้วรู้แล้วว่าไม่ชอบ มีความรู้สึกข้างในว่าเฮ้ยไม่ใช่กูอะแต่ ignore ต่อคือไม่ได้สนใจความรู้สึกเรา เพราะว่าสนใจอะไรบางอย่างที่external มันบอกนะคะว่าทำสิทำนี้ทำนั้นจนข้ามข้ามข้ามความรู้สึกตัวเอง ข้ามข้ามข้ามตัวตนที่แท้จริงของเราจนตอนเนี้ย state ของจิตเราอะเริ่มไม่เป็นธรรมชาติแล้ว เพราะว่าผิดธรรมชาติ ผิดธรรมชาติโดยบังเอิญและสมองเนี่ยเริ่มสร้างระบบประสาทที่ผิดธรรมชาตินะคะ ก็คือ ไม่ได้ทำตามใจตัวเองแหละทำตามโลกภายนอก แล้วทุกครั้งที่ทำเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึก fulfill หรือว่าเติมเต็มขนาดนั้นก็จะมีแผลเล็กๆตลอดเวลาอะมีเก็บในใจตลอดเวลาตลอดเวลานะคะ จนวันหนึ่งเนี่ยก็ระเบิดออกมาเป็นซึมเศร้า รู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะตื่นมาทำไม ไม่รู้สึกว่าชีวิตนี้เกิดมาทำไม อยู่ไปเพื่ออะไรแบบทำไม่รู้อะไรสักอย่าง เพราะอะไรคะ ไม่เคยถามตัวเอง ไม่เคยถามใจตัวเอง ไม่เคยตามใจตัวเอง แล้วก็จนวันหนึ่งจิตเราบอกไม่ไหวละ งง คือมันการที่เราเนี่ยจะต้อง please โลกภายนอกตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวหรือที่ทำงานหรืออะไรก็ตามแล้ว มันไม่ได้เป็นเราอะค่ะ ระบบประสาทเรามันก็งง มันก็ คือมันขัด มันไม่เป็นธรรมชาติอะ เข้าใจคำว่าไม่เป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ เป็นธรรมชาติเนี่ยคือยังไง หมายถึงลองดูหมาแมวเนาะ หมาแมวเนี่ยไม่ว่าคนจะด่าจะอะไรมันไม่รู้มันเป็นของมันอย่างนั้น มันคือมันไม่มีการเรียนรู้ว่ามันต้องทำในสิ่งที่หมาตัวอื่นทำ หรือมันต้องทำในสิ่งที่แมวตัวอื่นทำ มันคือมันเป็นของมันอะ มันเอาง่ายๆว่ามันไม่ซีเรียสนะคะ มันไม่ซีเรียส ซึ่งหมาแมวก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีในการดำรงชีวิตว่าไม่ต้องซีเรียส แล้วไม่ต้องทำในสิ่งที่สังคมบอกทุกอย่างก็ได้ เพราะว่าคนที่รู้จักเราดีที่สุดเนี่ย มันควรจะเป็นตัวเรานะคะ มันควรที่จะเด็กเนี่ย หรือว่าผู้ใหญ่ก็ตามที่โตขึ้นมาน่าจะรู้จักตัวเองดีที่สุด และใช้เวลาไปกับการค้นหาตัวเองที่สุดว่าเราเกิดมาทำไม หรือเราทำอะไร แล้วเรารู้สึกแบบมันเป็น state โดยธรรมชาติของเรา ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะ different นะคะ ไม่เหมือนกันแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะไปดูคนอื่นทำแล้วเอามาปรับกับเราเนี่ย มันก็ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้ผลนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าโลกมันไม่ได้ดำเนินการแบบนี้ มันไม่ได้แบบ copy mechanism เนาะ ใครทำอะไรสำเร็จก็ฟังเขาทุกอย่างนะคะ แล้วก็ทำตามแล้วก็สำเร็จ คือทุกคนเนี่ยมีสิ่งที่แตกต่างกันเนาะให้เกิดมา ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาชวนทุกคนคุยว่าจริงๆเราก็เข้าใจนะคะว่าในโลกทุนนิยมก็จะต้องโลกทุนนิยมโลก materialism ก็จะต้องใช้เงินเป็นตัววัดนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยกฎข้อหนึ่งที่ทุกคนลืมนะคะ แล้วก็โลกเนี่ยก็ไม่อยากให้เรารู้ก็คือคนที่จะ bless ด้วยเงินนะคะ คือคนที่เป็นตัวเอง คือคนที่หาจุดของตัวเองเจอแล้วเขาก็ perform จากจุดที่เขาเป็นตัวเอง อันเนี้ยคือจะเป็นมนุษย์ที่ได้รับการ bless ทุกอย่าง หรือเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าไอ้ state นะมันคือ state ของ abundance มันคือ state abundance abundance เนี่ยเป็น state ที่อย่างที่เราบอกว่าเราเคยบอกทุกคนไปแล้วในคลิปที่เราตั้งชื่อว่าเงินและความอุดมสมบูรณ์นะ state ของ abundance เนี่ยคือ 1 เราจะ desire nothing ก็คือเราจะไม่มีความอยากเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีความอยากเท่าไหร่ หรือเอาง่ายๆคือ desire nothing ก็คือไม่อยากเลย เพราะว่าเรา full ข้อ2เนี่ยก็คือเราจะรู้สึกว่าเรามี more than enough หรือว่ามีมากกว่าที่เรา เขาเรียกอะไร มากเกินพอเสมอ มีมากเกินพอเสมอ แล้วก็อะไรนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราจะรู้สึกแบบ bliss เราจะรู้สึก inner peace เราจะไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบแม่งต้องวิ่งต้องอะไรอะค่ะ อันนี้คือ state ของ abundance แล้วคนที่เขาใช้ชีวิตจาก authenticity ความ real ของตัวเอง หรือการค้นหาตัวเอง แล้ว get แล้วเนี่ยว่าเราเกิดมาทำอะไร ทำในจุดที่เป็น natural state เนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ย abundance โดยธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ไปเพื่อโลกอะ เราอยู่เพื่อตัวเอง คือสังเกตคนที่แบบเป็นนักกีฬาเขาก็ซ้อมซ้อมซ้อมเขาก็อยู่เพื่อตัวเอง แต่ถ้าใครที่อยู่เพื่อโลกเนี่ย สังเกตดูนะ ใครอยู่เพื่อโลก ซึ่งคนรุ่นหลังเนี่ย เราจะเห็นได้เยอะว่ามันเปลี่ยน โลกมันเปลี่ยนนะคะ โลกมันยิ่ง materialistic people เนี่ย คนที่แบบมองวัตถุนิยมเป็นหลักเนี่ย ก็จะทำให้โลกเปลี่ยนเยอะอะ แล้วก็โซเชียลด้วยนะคะ ก็จะทำให้คนเนี่ยเปลี่ยน จากคนที่เมื่อก่อนเนี่ยก็เล่นๆความสุขเนาะเล่นๆความสุข เป็นตัวของตัวเองทำผลงานดีอ่ะมีเงินมีทุกอย่าง สมัยเนี้ยจะไม่ค่อยมีใครที่แบบโหปี๊ดขึ้นมาอ่ะ คนก็ถามว่าเออทำไมเดี๋ยวนี้แบบมันไม่ค่อยมีใคร เพราะว่าโลกมันกลายเป็น ยิ่ง more materialistic อ่ะมันก็จะยิ่ง performance มันก็จะยิ่งลดลดลดเพราะว่า เราไม่ได้ทำจาก state ที่เป็น natural state อะค่ะหรือว่าความเป็นธรรมชาติ เราทำมันเป็นเรื่องเงินเป็นหลักๆเป็นเรื่อง เหมือนโฟกัสเราผิด เออ เราไม่ได้โฟกัสที่เป็นตัวเองแล้วเราโฟกัสว่า เงินอยู่ตรงไหน มันก็เลยเป็น กราฟที่ไม่ได้พุ่งขึ้นตลอด มันก็กลายเป็นกราฟที่แบบอาจจะเหวี่ยงๆบ้าง แล้วก็ ดังไวดับไวหรือว่าเออ มันจะมีจุดที่peak แล้วก็ ลงเลยอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าอยาก แต่ถ้าคนที่เขา maintain ได้เนี่ยแสดงว่าเขาเป็นตัวเองค่ะ เขาเป็นตัวเอง ซึ่งความลับเนี้ย คนที่เขาแบบ อันนี้เขาก็ไม่ค่อยอยากให้ใครรู้หรอก เพราะว่า มันเป็นความลับ มันเป็นความลับของจักรวาลนะคะว่าใครที่เป็นตัวเองอะ จะได้รับทุกอย่าง เพราะว่านั่นแหละคือจุดประสงค์ในชีวิตเราคือ หาตัวเองให้เจอว่า กูเกิดมาทำไม เออ แล้วพอเรารู้ว่าเราเกิดมาทำไมนะคะทุกคน อีกอย่างหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย นอกจากเราจะอยู่ใน state ของความ abundance ที่เราบอกแล้วเนี่ย desire nothing คิดว่าเรา have more than enough ตลอดเวลา แล้วก็อยู่ในสภาวะที่ have peace ความสงบสุขภายใน ซึ่งความสุขเนี่ยมันมีหลายอย่างมันมีทั้ง happiness ใช่ไหมคะ ความสุข มันมีทั้ง pleasure มีทั้ง peace ซึ่ง pleasure เนี่ยจะเป็นความสุขที่ เขาเรียกว่า frequency ต่ำที่สุด frequency ต่ำคืออะไร คือพวกการเสพติดทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เสพติดการไถฟีด เสพติดการหา YouTube มาดู เสพติดว่าเราต้องดูหนังเรื่องอะไรดี ดูการ์ตูนเรื่องอะไรดี ดูอนิเมะเรื่องอะไรดี จะต้องหาอะไรมา เขาเรียกว่า disturb อะหาอะไรมากวนชีวิตตลอดเวลา เพราะว่าชีวิตเราไม่ได้มีความสุข หรือ กินอะไรดีอะง่ายๆแค่นี้ก็ได้ กินอะไรดีนี่หมายถึงไม่ใช่ตอนที่เราแบบอะทุกคนเข้าใจว่าอาหารเนี่ยเป็นปัจจัยพื้นฐานใช่ไหมแต่กินอะไรดีเนี่ยมันคือจุดที่เราหา ของมากิน เออ หรือไล่ตามของเช่นแบบเฮ้ยตอนนี้มีของอะไรใหม่ เราจะต้องรู้เราจะต้องลองตลอด เพราะว่าคือเราไม่ได้มีความสงบสุขที่มันดีกรีสูงกว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาอะไรมา distract หรือว่ารบกวนตัวเองตลอดเวลาให้ตัวเองรู้สึกว่ามีอะไรทำเออ มีอะไรทำมีอะไรแบบ คือไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันจะเป็นแบบความสุขที่มาจากภายนอกนะคะ เช่น อ่ะ กินเค้ก กินของหวาน อ่ะ ความสุขจากการกิน ความสุขจากการได้ออกไปเจอเพื่อน ความสุขจากการซื้อของ ความสุขจากการไถฟีดหา YouTube ดูหาอะไรดู อะไรก็ตามที่เป็นความสุขที่ เราจะต้องใช้อะไรก็ตาม outside ตัวเรานะคะ มาเป็นแบบเหมือนเติมน้ำปุ๊บ โอเค ซึ่งมันก็จะไม่ค่อยคงทนเท่าไหร่เนาะ แล้วก็เป็นความสุขที่เราจะไม่จบ เพราะว่าชีวิตที่เราสร้างมา มันสร้างมาด้วยความฝืน ฝืน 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 เราก็เลยจะต้องหาอะไรมาทำเพื่อให้รู้สึกว่า เออ มันมีความสุขบ้างนะคะ อ่ะ เหมือนคนเลิกงานมาก็ ต้องตั้งวงแหละ หรือแม่งเล่นโทรศัพท์จนดึกแล้วไม่นอนเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ารู้สึกว่าไอ้กลางวันที่ทำงานอะมันไม่ใช่กูมากเลย เออ จนต้องมาแบบหาอะไรมา pressure ค่ะ หา pressure ในชีวิต อาจจะเป็นอะไรก็ตาม รอวันศุกร์ รอวันเสาร์จะได้ออกไปเที่ยว รอวันอาทิตย์ รอวันหยุด เออ ใช้ชีวิตแค่ว่ารอวันหยุด แล้วก็จะต้องมีความสุขด้วย pressure นะคะ อ่ะ ต่อไป happiness บ้าง happiness เนี่ยก็เป็นความสุขที่ดีขึ้นมาหน่อย ก็เป็นความสุขที่แบบว่าเราเห็นนู่นเห็นนี่แล้วเรามีความสุข เช่น อ่ะ เห็นแมวใช่ไหมคะ เห็น เป็น อาจจะเป็นแนวความสัมพันธ์ เออ มีความสัมพันธ์ที่ดี มี connection ที่ดี รู้สึกว่าชีวิตเรามันครบ มันสมบูรณ์ อ่ะ อาจจะเป็นความสุขที่มาจากพวก connection หรือ relationship เป็นหลักนะคะ ที่เรามีต่อโลก ไม่ว่าจะเป็นใครใครก็ตาม หรือแม้แต่สิ่งใดก็ตามในโลกเนี่ย ก็จะเป็นความสุขที่โอเค up ขึ้นมาหน่อย ต่อไปความสุขระดับสูงสุดเนี่ยก็คือ peace หรือว่าสงบสุข ซึ่ง state ของ peace นะคะ มันคือ state ที่ไม่เกี่ยวอะไรกับภายนอกละ มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างใน ต่อให้ภายนอกจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย เราสามารถมีความสงบภายในได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ คือมันคือการเลือกอะค่ะ peace เนี่ยมันคือการเลือก คือมันจะต้องเป็นคนที่ฝึกจิตมาจนรู้แล้วว่า อ๋อ ข้างนอกเนี่ย มันไม่เกี่ยวอะไรกับข้างใน เราเนี่ย ฟอร์มทุกอย่างจาก inner หมด เราไม่ได้แบบเอาอะไรไปเกี่ยวกับข้างนอก เราไม่จำเป็นที่จะต้องไป หาน้ำตาลมากินให้ร่างกายเราสดชื่น หาอะไรมาไม่ต้อง เพราะว่าทุกคน คนที่เขารู้เขาจะรู้ว่า ร่างกายเราเนี่ยมัน respond มันตอบสนองเนี่ย จาก inner เป็นหลัก แต่ถ้าเราลืมใช่ไหมคะว่าเราเป็นใคร เราไม่รู้ เราเกิดมาเราเจอสิ่งยั่วยุเยอะ แล้วเราฝืนเยอะจนเราลืมตรงนี้ไป แล้วสุดท้ายเราก็ไม่ได้เข้ามาเยียวยาดูแลว่า inner เราเป็นยังไงเนี่ย มันก็จะโอเค ไปผิดทาง ตอนนี้เรา get แล้วว่า เอ้ย เราสงบสุขจากข้างในโดยที่ไม่ต้องเติม ทีเนี้ยชีวิตเราก็จะเน้นการทำในสิ่งที่ไม่ต้องมี pressure ก็ได้ แต่เราทำเพราะว่าเราทำเพื่อเสิร์ฟทำเพื่อเสิร์ฟก็คือทำเพื่อบริการเหมือนเราเนี่ย เรา get แล้วว่า อ๋อ โอเค เรามีความ peace ข้างในแล้ว ทุกคนที่เราจะอธิบายยังไงดี คือจริงๆแล้วทุกคนนะคะ ที่จำได้แล้วว่าเราเป็นใคร เราเกิดมาทำไม เขาจะรู้ว่าเขามีหน้าที่บริการให้โลกใบนี้บริการคือเหมือนกับคืนทำเพื่อโลกมากกว่าทำเพื่อตัวเอง ไม่ใช่แบบอะไรๆก็คิดแต่กู กูจะหาเงินยังไง กูจะต้องมีอะไรบ้าง กู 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 ทุกอย่างกู ก็จะกลายเป็นคนอื่นเขาจะเสิร์ฟโลกยังไง เขาจะทำให้โลกนี้เป็น better place ยังไงนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ว่าตัวเองอะยังทำอะไรกันอยู่หรือเปล่านะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรู้เร็วๆว่าเกิดมาทำไม จะได้ช่วยกันเป็นบุคคลที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าโลกเนี่ยไม่ได้ดีขึ้นจากการที่เราเนี่ยไปหวังให้คนอื่นดีขึ้น แต่มันดีขึ้นจากการที่เราเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้น พอเราเป็นคนที่ดีขึ้นเนี่ย โลกก็จะดีขึ้นเองค่ะ